สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ หลังจากที่ลาวพัฒนาออกนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ปรากฏว่าออก เจ็ดห้าแปดสี่เก้าเก้า นะครับ บนก็ เก้าเก้า ล่าง แปดสี่ นะครับ ล่าง แปดสี่ บน เก้าเก้า สี่เก้าเก้า นะครับ ผลประกอบการของช่องนะครับที่ลงไปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็เข้าแต่เลขเด่นนะครับ เข้าแต่เลขเด่นที่เด่นสี่นะครับ ก็ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเด่นที่สี่นะครับ เด่นที่สี่นี้เข้าทั้งสองสูตรอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า จับคู่ก็ยังหลุดไปนะครับ จับคู่ก็ยังหลุดไป ได้แต่เลขเด่นให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดาย สองงวดติดแล้วนะครับ สองงวดติดแล้วเลขเด่นนี้เข้าเข้าจังกันเข้านะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ตังนะครับ เลขเด่นเข้ามาเราไม่ได้ตังนะครับ เพราะว่าตัวจับให้มันไม่เข้า นะครับ ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมนะครับ ต้องขออภัยไปอย่างสูงนะครับ มีสี่มีสอง สี่ สาม สี่ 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 ผมให้ห้า สี่ด้วยนะครับ ห้า สี่ด้วย เจ็ด สี่ ไม่ถึงแปด สี่ว่างไว้ ไม่รู้ว่างไว้ทำไมตัวนี้นะครับ ว่างไว้ทำไม นะครับ ทั้งที่ ตอนเอาเลขเด่นมาให้ดูนะครับ ตอนที่เอาเลขเด่นมาให้ดู มันก็มีอยู่ชุดเป็นเลขเด่นนะครับ ที่เอามาให้ดูก็มีแปดอยู่นะครับ มีแปดอยู่สามสูตรด้วยกัน นะครับ ก็ชนที่สี่กับหกก็เลยเด่นที่สี่นะครับ เด่นที่สี่ แต่ในตัวนี้ไม่มีหกก็เลย จับหกไว้เป็นหลักร้อยให้นะครับ ส่วนแปดนี้วางเฉยกับมันอยู่นะครับ ต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ ลงมาสามงวดนะครับ ลงมาสามงวด เข้าวันงวดแรกแปดศูนย์ งวดสองก็เข้าแต่เลขเด่นหนึ่งกับสองนะครับ งวดนี้ ก็เข้าเลขเด่นที่สี่อยู่นะครับ ต้องขออภัยที่คู่ชุดมันยังไม่เข้าอยู่นะครับ ยังไม่ลงตัว นะครับ ยังไม่ลงตัวยังไม่ลงล็อกนะครับ แต่ว่าตัวเด่นนี้จับหลักนี้ค่อนข้างจะ ดีอยู่ ถือว่ามาดีอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้ เราก็จะตามต่อในวันพุธนะครับ พุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ตามต่ออีกนะครับ ก่อนที่ หวยรัฐบาลไทยจะไปออกในวันที่หนึ่งนะครับ ก็ลุ้นลาวพัฒนาไปก่อนในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ ก่อนไปดูสูตรนะครับ ก็ ฝากคำเตือนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลครั้งที่ผ่านมา เพื่อหาความน่าจะเป็นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> วันพุธนะครับลาวพัฒนา นะครับ ก็คงจะใช้สูตรเดิมอยู่นะครับถึงมันไม่เข้าตรงในงวดนี้ นะครับ ไม่เข้าตรงยังไงนะครับหลักหน่วยบนผมว่าหน่วยบนนะครับแต่เขาไปเป็นหน่วยล่างก็ยังเป็นหน่วยอยู่นะครับก็ จะเอาตัวเดิมนี่แหละเป็นตัวเดินสูตรนะครับก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ บนกันล่าง นะครับบนกันล่างก็ ไม่ได้ไปกลับนะครับก็ถือว่าบนกันล่างก็ถือว่ามาดีอยู่นะครับ ก็ เจ็ด ห้า แปด สี่ เก้า เก้าก็เก้าเป็นตัวเดินนะครับก็ได้ที่ ได้ที่เก้านะครับ ได้ที่เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ซึ่งลงงวดแรกนะวันพุธวันพุธก่อนก็ได้แปดศูนย์นะครับก็ได้ตัวเดินตัวนี้แหละนะครับงวดก่อนวันจันทร์ก่อนก็ออกเก้าเก้านะครับเลขวันจันทร์มากับสองเก้าแล้วเก้าเก้าสองครั้งแล้วนะครับเก้าเก้าสองครั้งแล้ว นะครับวันพุธจะมาย้อนรอยหรือไม่นะครับแปดศูนย์นะครับหรือจะอะไรที่เป็นศูนย์นะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละนะครับเพราะว่าเห็นลางๆว่าเออ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับหลักหน่วยอยู่ที่ชุดเดิมเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะครับส่วนอีกสูตรหนึ่ง ก็คงจะให้เป็นสูตรลับเหมือนเดิมนะครับสูตรลับเหมือนเดิมนะครับ สูตรลับนี้จะได้ที่ จะได้ที่ อ่าจะได้ที่ หนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็ตัวเลขไม่ชนนะครับน่าจะมาได้นะครับตัวเลขไม่ชนเหมือนเมื่อกี้ งวดก่อน ที่ออก ที่ออกงวดก่อนก็ มันชนสองตัวนะครับหนึ่งกับสอง งวดที่ผ่านมา ชนทั้งสามตัวมาตัวเดียวนะครับรอบนี้ ชนตัวเดียว คงจะจับคู่กันมาได้นะครับคงจะจับคู่กันมาได้ขอให้เข้ามาท่านผู้ชมนะครับขอให้เข้ามานะครับเพราะว่า สถิติของคู่นี้นะครับสถิติของเขานะครับ สถิติของเขาก็ ก็ยังไล่ให้ดูเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปดชนสองนะครับนี่ชนสองตัวนะครับนี่ก็ชนสองตัวคู่นี้ แล้วก็ออกแปด เจ็ด แปด ห้านะครับ ชนที่คู่นี้ไม่ชนแล้วนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นี้ไม่ชนก็มาสองบนล่างเลยนะครับ ห้า หก เจ็ด สาม สี่ ห้าชนห้าตัวเดียว ตัวชนนี้ไม่มานะครับตัวชนนี้ไม่มาแต่ว่าเขาก็จับคู่ตัวอื่นเข้านะครับ อ่าสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดก็ชนที่ห้าตัวเดียวตัวห้านี้มามาเจ็ดห้านะครับตัวนี้ชนตัวเดียวก็มานะครับห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดชนสามตัวนี้เจ็ดห้ามานะครับห้าหกเจ็ดอีกสามสี่ห้าชนห้าตัวเดียวงวดนี้ไม่มานะครับไม่มามีไม่มาอยู่ นะครับไม่เข้านะครับ หนึ่งสองสามสองสามสี่นะครับชนสองสามก็ มาที่สองสี่นะครับชนสองสามแต่ว่ามาที่สองสี่ สี่ห้าหกห้าหกเจ็ดชนสองตัวนะครับ ก็มาที่ห้าสี่นะครับ สี่ห้าหกหกเจ็ดแปดชนตัวเดียวมาหกอยู่นะครับนี่หกมา แต่มาแค่ตัวชนนะครับไม่จับคู่ไม่เข้าก็ต้องระวังเหมือนกัน นะครับหกเจ็ดแปดสองสามสี่ นะครับมาที่แปดสอง แปดเก้าศูนย์เจ็ดแปดเก้าก็มาที่เก้าเก้านะครับ ก็ชนสองตัวนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าก็มาที่แปดศูนย์นะครับ และงวด ออกของสองสองนะครับศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งก็ชนสองตัวมาที่ หนึ่งตัวชนนะครับศูนย์ไม่มานะครับสองนี้ก็มาอีกนะครับ และงวดวันนี้เองนะครับสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ชนมาชนทั้งสามตัวเลยมาสี่ตัวเดียวตัวเด่นนะครับมาตัวเดียวตัวเด่น นะครับ มาตัวเดียวตัวเด่น ที่สี่นะครับ อันนี้คือ สูตรคู่นี้นะครับมันยังน่าสนใจอยู่นะครับยังน่าสนใจอยู่ถึงประกบคู่แล้วมันไม่มานะครับยังน่าสนใจอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยยังจับให้ดูเหมือนเดิมในคู่เดิมคู่ชุดคู่เดิมอยู่นะครับ เดี๋ยว วันต่อไปจะหาเลขเด่นหาอะไรมามาตัดมาประชันกันอีกว่ามันจะได้ตัวไหนนะครับกันแน่นะครับ ก็จะจับคู่นี้ไปให้ท่านผู้ชมดูก่อนในคลิปนี้นะครับ อ่าก็จะจับคู่นะครับจับคู่เลยนะครับก็จะเป็น ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สอง เก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง ก็จะเป็น สาม เก้า สามศูนย์ สามหนึ่งนะครับ ก็ คงไว้นะครับคงไว้ ที่ อ่า ก็เหมือนเดิมนะครับเน้นที่บนเน้นเป็นชุดบนนะครับเน้นชุดบนตรงนะครับก็กันล่างกันกลับไปด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับก็กันคือตัวกลับแล้วก็ กันไปที่ล่างด้วยนะครับอย่างงวดเมื่อกี้ก็แปดสี่สี่ก็ยังมาล่างนะครับไม่มาบนนะครับ แต่ว่าเข้าเข้าหลักหน่วยอยู่นะครับอันนี้ก็คือ ตัวเลขตัวเลขในคู่นี้นะครับทีนี้ ที่น่าลุ้นของงวดนี้เพราะว่ามีสูตรที่เอามาตัดนะครับมันจะมีอยู่สูตรอยู่สาม สามทางด้วยกันสามแนวทางนะครับสามแนวทาง คือแนวทางที่ได้เก้า เก้า หนึ่งก็จะมีเจ็ด แปดอ่าเจ็ด เก้า หนึ่ง สามนะชุดสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งได้สอง สอง ศูนย์ สอง สี่อีกฝั่งหนึ่งได้สาม ห้าอีกฝั่งหนึ่งสาม ห้า มันก็จะมาชนอยู่กลุ่มเดียวกันนี่แหละพอเราจับชนแล้วมันก็จะมาอยู่ใน ชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้น ในงวดนี้ก็ถือว่าน่าสนใจน่าสนใจนะครับน่าสนใจ ว่า มีโอกาสมาเพราะว่า เก้า หนึ่ง เก้า เก้าก็มีเก้าอยู่สูตรนี้ก็มีเก้ากับหนึ่ง แล้วก็หนึ่งกับสามอยู่สูตรนี้ก็มีหนึ่งกับสามนะครับมีหนึ่งกับสาม ศูนย์กับสองทั้งสองสูตรก็มีศูนย์กับสองให้เห็นนะครับแล้วก็สูตรนี้ก็ชนสามนะแต่ว่า งวดนี้ก็ถือว่าตัวเลขที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันไม่แตกกลุ่มมากเหมือนกับงวดที่ผ่านมานะครับไม่แตกกลุ่มมาก อาจจะ มีโอกาสเป็นสามตัวด้วยก็ได้นะครับก็ ก็น่าลุ้นอยู่นะครับในวันพุธที่จะถึงนี้นะครับเพราะว่าตัวเลขเราไม่ได้แตกกลุ่มนะครับในสูตรต่างๆที่มีอยู่สาม สี่ ห้าสูตรแล้วก็ ถือว่ายังอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับเพราะประมวลเข้าแล้วก็จะลงที่สองสูตรหลักนี้ได้นะครับลงที่สองสูตรหลักนี้ได้นะครับก็ ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ก่อนในคลิปนี้นะครับฝากไว้ท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางก่อนเป็นแนวทางก่อนในวันพุธที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับส่วนตัวเด่นที่สุดนะครับตัวชนมันจะมีหนึ่งชนนะครับหนึ่งชน นะครับหนึ่งชน ก็สองสูตรชนที่หนึ่งนะครับหนึ่งอาจจะไม่มาก็ได้เพราะว่าชนแล้วอาจจะมาก็ได้อาจจะเป็นคู่อื่นก็ได้นะครับก็ ตัวเลขมันอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับวันนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ให้โอกาสสูตรนี้ก่อนเพราะเขายังไม่ได้หลุดนะครับก็ยังมาอยู่นะครับถึงจะจับคู่ไม่เข้า แต่ก็ถือว่ามาอยู่ให้เห็นอยู่ตัวเลขมาเห็นอยู่นะครับตั้ง สามวันสี่วันที่ลงมาให้เห็นก็เขายังมาให้เห็นอยู่นะครับก็ คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ทางช่องลงให้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับถูกหวยสองตัวสามตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ